วีเผยความรักกับเก้า เป็นแบบตั้งแต่มีเธอฉันมีความสุข วี วิโอเลต วอร์เทีย ให้สัมภาษณ์พูดถึงความรักกับเก้า จิรายุ แฟนหนุ่มว่า ความรักครั้งนี้วีคิดว่าไปได้สวยที่สุดเท่าที่เคยเจอมา เหมือนเพลงของวี ตั้งแต่มีเธอฉันมีความสุข เก้าพูดว่าตั้งแต่มีความรักมาครั้งนี้มีความสุขที่สุด เพราะเราก็ไม่เคยคบใครนานขนาดนี้มาก่อน แล้วรู้สึกเหมือนว่ามันไม่ต้องยากขนาดนั้น ความรักมันง่ายๆมาก เลยเป็นความรู้สึกที่ว่ามันเป็นอย่างนี้นี่เอง ความรักที่ดี ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน แต่อย่างน้อยวันนี้มันดี มันก็ดีมากๆแล้วค่ะ วีว่าที่เราคบกันได้นาน ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะว่าเป็นเพื่อนกันด้วย มันมีเซนส์ของความเป็นเพื่อนคุยกันเข้าใจกัน ถ้ามีอะไรที่เห็นไม่ตรงกัน เราก็คุยกันมากกว่า คุยกันด้วยเหตุผล บางอย่างก็มีอารมณ์ แต่ให้เขายอมๆเราหน่อย เป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักมากๆ อยากเจอแบบนี้บ้างจัง